เรียนท่าน วิชัยศรีขวัญท่านวิบูลย์สงวนพงษ์ท่านกฤษดาบุญราชนะครับ เรียนท่าน เลขากพรนะครับท่านอ่อนฟ้าเวชชาชีวะแล้วก็ ท่านรองเลขากพรท่านอาลีพันธ์เจริญสุข ท่านผู้อำนวยการ กองพัฒนา ระบบบริหารราชการส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นนะครับ ท่านธนศักดิ์มังกโลไทยนะฮะ แล้วก็ท่าน รองปลัด ท่านอธิบดีทุกท่านครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ เข้าร่วมประชุมนะครับ ก็เห็นฝ่ายเลขาก็บอกมีเข้าร่วม47จังหวัดนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับเพราะว่านัดกระทันหันนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จริงๆ47คนนี่ก็ น่าจะ เป็นกลุ่มตัวอย่างที่สามารถให้ข้อคิดเห็นที่ครอบคลุมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอ้อนฟ้าเวชชาชีวะนะครับที่ท่าน กระตุ้นให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้คิดนำ สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านเศรษฐาทวีสิน ได้แถลงต่อ รัฐสภาในเรื่องของการที่จะ ทำให้ระบบบริหารราชการแผ่นดิน ในระบบ ภูมิภาคนะครับ มีความ เข้มแข็งแล้วก็ สามารถทำหน้าที่นะครับ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพิ่มมากขึ้น ภายใต้การ เรียกกันแบบง่ายๆนะครับว่าผู้ว่า CEO นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นความปรารถนาดีที่ท่านนายกรัฐมนตรี อยากเห็น การบริหารราชการแผ่นดิน ในภูมิภาคนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะ ที่เป็นผู้นำ นะครับสูงสุดของจังหวัด ซึ่งผมเองก็พูดอยู่เสมอนะครับว่าเปรียบเสมือนนายกรัฐมนตรี ของจังหวัด ที่อำเภอก็มีนายอำเภอ เป็นนายกรัฐมนตรีของอำเภอ คำว่านายกรัฐมนตรีก็คือว่าเป็นผู้ที่ต้องนำเอานโยบาย ของทุกกระทรวงนะครับทุกส่วนราชการ ไปขับเคลื่อน ในพื้นที่เพื่อให้บังเกิดผลดีนะครับ ก็เลยรบกวนเวลาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ได้ กรุณา มา ให้ข้อคิดเห็นว่าเราจะ ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด CEO ตามเป้าหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีอยากเห็นเนี่ยได้อย่างไรนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ในส่วนต้น ก็ขออนุญาต ให้ ฝ่ายเลขานะครับได้ให้ข้อมูล กับทางกพร.แล้วก็เป็นการทบทวนความจำ ของท่านผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัด นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยให้ ท่านผู้บังคับบัญชา คือท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยทั้ง3ท่านที่อยู่ในระบบซูมนะครับ ท่านให้ข้อคิดเห็น แล้วก็ ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะทุกจังหวัดช่วยกันรวมทั้งที่ นั่งอยู่ที่ห้องประชุมศูนย์ดำรงธรรมนะครับก็มีอธิบดีทุกกรมนะครับท่านก็กรุณามาด้วยตนเองรวมทั้งรองปลัด ฝ่ายบริหารนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ด้านบุคคลมายาวนานนะได้ช่วยกัน ก็เป็นฟรีสไตล์นะครับใคร คิดเห็นว่าอะไรเป็นปัญหาคิดเห็นว่าควรจะปรับปรุงคิดเห็นว่าควรจะ ให้ข้อเสนอแนะอะไรนะครับ ทั้ง ในเชิงระบบแล้วก็ในเชิง ข้อเท็จจริงในพื้นที่อะไรก็นะครับก็คุยกันได้เต็มที่นะครับ ก็อยากจะเรียนท่านอ้อนฟ้าว่าก่อนหน้านี้นะครับก็เราก็เชิญท่านวิชัยศรีขวัญนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด CEO คนแรกของประเทศนะครับ แล้วก็สมัยท่านนายกทักษิณนะครับ ท่านไปบรรยายให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศฟังที่ โรงแรมรามาการ์เด้นเมื่อวันที่18นะครับเมื่อวันที่18กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ ส่วนหนึ่งท่านก็ให้ หลักคิดให้ประสบการณ์อะไรไว้กับผู้ว่าราชการจังหวัด จำนวนมากแล้วเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีเพื่อให้ เราได้เห็นภาพตรงกันนะก็ฟังจากต้นฉบับ คือเดี๋ยวฟังท่านวิชัยท่านพูดคุยในโอกาสต่อไปนะครับ ก่อนที่จะขออนุญาตให้ฝ่ายเลขานะครับขออนุญาตไปที่ท่านกฤษดาครับ
ครับขอบคุณท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เรียนท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ในส่วนของผมนะครับขอแชร์ความเห็น ในทางปฏิบัตินะครับ เมื่อกี้นี้ท่าน ทางฝ่ายของกระทรวงมหาดไทยได้บรรยายแล้วแล้วก็ทางกพรก็บอกแล้วนะครับว่า บทบาทของผู้ว่าราชการจังหวัดจริงๆมันมีกฎหมายรองรับที่เราเรียกว่าพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับถ้าไปดูตามกฎหมายฉบับนี้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดค่อนข้างจะกว้างขวางในการนำนโยบายนำทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็ของกระทรวงเนี่ยไปปฏิบัติในพื้นที่ แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยกระทรวงกรมกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยเขาก็มีกฎหมายเฉพาะตัว ทำให้การทำงานเนี่ยผู้ว่าไม่ได้ทำตามหน้าที่ที่กฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินกำหนดไว้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างทำไปดังจะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่ทางเจ้าหน้าที่ได้บรรยายว่า ราชการซึ่งเป็นส่วนภูมิภาคเนี่ยเหลืออยู่ไม่นิดเดียว ราชการส่วนกลางที่ไปตั้งอยู่ในจังหวัดมีมากมาย ซึ่งผู้ว่าไม่ได้มีอำนาจบังคับบัญชาตามไอ้กฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน นี่คือปัญหาที่อยากให้ทางกระทรวงมหาดไทยและกพรได้นำไปพิจารณาว่า ถ้าจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจบูรณาการติดตามงานทุกอย่างแล้วเนี่ย มันจะต้องมีกลไก หรือมีการทำอย่างไรให้ผู้ว่าเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากมากมายเลย ให้ไปทำหน้าที่ตามมาตรา 10 มาตรา 54 ที่กฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินกำหนดไว้ได้เท่านั้นเองนะครับ อันนั้นคือประเด็นแรกที่อยากจะแชร์ความเห็น เรื่องที่สองในฐานะที่ทำหน้าที่ผู้ว่ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็เห็นบางงานเนี่ย แม้ว่ากฎหมายจะไม่ได้กำหนด แล้วก็มีต่างหน่วยต่างคนมาอยู่ในจังหวัด แต่บางครั้งก็มารวมกันได้เองนะครับ โดยไม่ได้มีกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น ท่านผู้ว่าคงทราบดีในขณะนี้นะครับ เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยเสด็จลงไปในพื้นที่ ทำไมการจัดงานรับเสด็จการจัดงานต่างๆเนี่ยส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางภูมิภาค หรือแม้แต่ท้องถิ่นเนี่ย มานั่งประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดได้ แล้วผู้ว่าก็สามารถขอความร่วมมือให้ไปทำนู่นทำนี่ลงไปติดตามว่า ท่านจะเสด็จเมื่อไหร่ใครรับผิดชอบตรงไหนตรงไหน นี่คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่อยากให้ทางกพรไปดูนะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างว่าไม่มีกฎหมายรองรับ แต่ทุกคนมาด้วยใจมาด้วยจิตที่จงรักภักดี เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาว่าไอ้การทำด้วยใจหรือจิตจงรักภักดีน่ะถ้าเราออกเป็นกฎกระทรวง เป็นมติคณะรัฐมนตรี ให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาค หรือส่วนกลางที่มีสำนักงานอยู่ในส่วนภูมิภาคเนี่ย ถ้ามีงานอะไรบ้าง ที่ต้องมานั่ง ประชุมหรือให้ผู้ว่าเข้าไปติดตามได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ว่าแบบจังหวัดบูรณาการหรือผู้ว่า CEO นั้นนะครับ ขอความกรุณาทางกระทรวงมหาดไทยกับทางกพรต้องเจรจากับทางท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลว่า งานอะไรบ้างที่จะให้ผู้ว่าเป็นเจ้าภาพจัดการ คงต้องแยกแยะมาให้ชัดเจน เมื่อแยกแยะมาให้ชัดเจนแล้วก็ไปดูว่ามันจะมีกลไกถ้าจะออกเป็นระเบียบออกเป็นมติคณะรัฐมนตรีให้คนมาอยู่ภายใต้การกำกับของผู้ว่านั้นจะทำอย่างไร ประเด็นที่3เป็นตัวอย่างที่ท่านผู้ว่าต่างๆคงเห็นมาชัดเจนนะครับ มันมีกฎหมายกำหนดก็เลยทำให้ผู้ว่าเข้าไปมีอำนาจแล้วก็ในการบูรณาการ นั่นก็คือการแก้ไขปัญหาโรคโควิด -19 ซึ่งได้ผลนะครับ โรคโควิด -19 จะพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บทุกคนจะดูว่าเป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขแต่ตามพระราชบัญญัติ โรคติดต่อนั้นน่ะก็ให้ผู้ว่าเป็นประธานจะเห็นได้ว่าการแก้ไขปัญหาโรคโควิดที่ผ่านมาเนี่ยงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านผู้ว่ากับท่านนายอำเภอเนี่ยสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายนี้เนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาและก็บูรณาการได้เป็นผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นในการ จัดการแบบจังหวัดแบบบูรณาการหรือผู้ว่า CEO นะครับ ในระยะยาวถ้าต้องการแบบนั้นจริงๆทางรัฐบาลคงต้องไปออกกฎหมายแต่ในระยะสั้นเฉพาะหน้า ขออนุญาตยกตัวอย่างที่ผมเคยทำมาทดลองทำมาบ้างแล้วนะครับ โดยไม่ต้องไปแก้กฎหมายอะไรให้มันยุ่งยากเลยครั้งหนึ่งเมื่อไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พบว่าหน่วยงานของกระทรวงเกษตรเนี่ยมีอยู่10กว่าหน่วยแล้วก็แต่ละ มีอยู่10กว่ากรมแต่ละกรมนี่ก็ตั้งคนของตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดท่านผู้ว่าคงทราบดีมีเกษตรจังหวัดรับผิดชอบเรื่องพืช เรื่องอาชีพแล้วยังมีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมีสหกรณ์จังหวัดมีพัฒนาที่ดินจังหวัดมีชลประทานจังหวัดนะครับ มีปศุสัตว์จังหวัดมีประมงจังหวัดพวกนี้ก็จะทำ ของกรมใครกรมมันไม่ขึ้นต่อกันเมื่อผมไปเป็นรัฐมนตรีเกษตรนะก็อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับ ออกคำสั่ง ให้ตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรภายในจังหวัดขึ้น นะครับ ในคำสั่งนั้นผมอ้างถึง ถ้าจำไม่ผิดประมาณมาตรา 20 กับมาตรา 54 ของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินรบกวนท่านเลขาธิการกพรช่วยไปดูให้นิดนึงครับ ผมให้ทั้ง 5-6 หน่วยงานที่พูดถึงเนี่ยทุกเกษตรจังหวัดหน่วยงานทุกเกษตรให้มาอยู่ภายใต้อนุกรรมการด้านการเกษตรอยู่ under ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมาย เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย เกิดภัยแล้งใช่ไหมครับปรากฏว่าไปปลูกพืชใช้น้ำน้อยไอ้พืชใช้น้ำน้อยเนี่ยเป็นหน้าที่ของ เกษตรจังหวัดหรือเกษตรอำเภอแต่มันจะดูว่าจะใช้น้ำน้อยได้ไม่ได้เนี่ยมันต้องไปถามใครต้องไปถามพัฒนาที่ดินจังหวัดถ้าพัฒนาที่ดินไม่มาดูเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมงานกันได้หรือถ้าชลประทานจังหวัดไม่มาบอกว่าตรงนี้มันอยู่ในเขตชลประทานอยู่แล้วนะสามารถปล่อยน้ำมาได้เนี่ยมันก็ไม่บูรณาการกัน อันนี้คือตัวอย่างที่อยากจะยกให้ทางกระทรวงมหาดไทยกับกพรว่าเราต้องไปหากลไกเนี่ยมารองรับแล้วก็ให้ผู้ว่าเขาสามารถดำเนินการไปได้นะครับ ประเด็นที่4ครับ ที่ทางรัฐบาลรวมทั้งกระทรวงมหาดไทยเราบอกว่าขณะนี้มีปัญหาผู้มีอิทธิพล อยากจะให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดไปแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลร่วมกับทางตำรวจและก็กมน.นั้น ถ้าในข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าต้องยอมรับความจริงว่า อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดในเรื่องการติดตามคดีอาชญากรรมหรืออะไรพวกนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยมันมีติ่งอยู่นิดเดียวที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอปลัดอำเภอยังเป็นเจ้าพนักงานสอบสวน มีอำนาจแค่จับกุมแต่ไม่มีอำนาจสอบสวน ซึ่งถ้าเราจะไปขอแก้ไขกฎหมายอาญาขอให้มีอำนาจสอบสวนเดี๋ยวก็จะต้องไปทะเลาะกับหน่วยข้างเคียงก็จะมีความขัดแย้ง ข้อเสนอของผมต่อกระทรวงมหาดไทยและกพร.ก็คือ อยากให้ไปดูกฎหมายฉบับหนึ่งเรียกว่า พระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้ประมวลกฎหมายอาญา พระราชบัญญัติว่าด้วย การใช้ประมวลกฎหมายอาญาในพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้อำนาจกระทรวงมหาดไทยและนายกรัฐมนตรีออกกฎกระทรวงได้ นะครับมีผู้รักษาการตามเนี่ย3 คนแต่เกี่ยวข้อง2 คนคือตัวนายกกับตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถ้าเราจะทำเรื่องผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะครับ ผมขอเสนอว่า ให้ไปออกกฎกระทรวงโดยอ้างพระราชบัญญัติ การใช้ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยให้อำนาจว่าในกรณีในเขตการสอบสวนหรือในจังหวัดหรือในอำเภอเนี่ย ถ้ามีการร้องเรียนเรื่องคดีถ้าผู้เสียหาย หรือผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยมาร้องเรียนเรื่องความไม่เป็นธรรมในการดำเนินคดีอาญาเนี่ย ก็ให้นายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีอำนาจเข้าไปควบคุมคดีนั้นๆโดยมี2ลักษณะในการควบคุมคดี ลักษณะที่1ก็คือให้ผู้ว่าหรือนายอำเภอเนี่ยมีอำนาจเรียกสำนวนมาตรวจสอบและก็แนะนำพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนคือฝ่ายตำรวจอ่ะเขาดูแลให้มันเป็นธรรมนะอันนี้คือการเข้าไป ควบคุมการสอบสวนประการที่1หรือ2ถ้ามันหนักหนาสากันก็ให้ผู้ว่าการจังหวัดหรือนายอำเภอเนี่ย มีอำนาจแต่งตั้งพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองเนี่ยเข้าไปร่วมดำเนินการด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันเคยมีอยู่ในระเบียบคำสั่งมีอะไร คำสั่งกระทรวงมหาดไทยแต่ตอนนี้2509นี่มันยกเลิกไปแล้วเพราะว่าเขาแก้ใหม่นะครับถ้าเราจะมาใช้เรื่องนี้ก็เอามาใช้ตามกฎกระทรวงที่อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย ตามกฎหมาย ว่าด้วยการใช้ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยออกได้อันนี้ก็เป็นข้อเสนอไว้นะครับประการที่5ครับก็อยากให้กระทรวงมหาดไทยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านปลัดกระทรวงและผู้บริหารเนี่ยลองพิจารณาดูได้ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย คำว่าผู้ว่า CEO เนี่ยจะให้ผู้ว่ามีอำนาจขนาดไหนถ้าจะให้ผู้ว่าเข้าไปมีอำนาจอำนวยการและบังคับบัญชาโดยตรงเหมือนในอดีตเนี่ยยังทำได้หรือไม่ หรือให้มีอำนาจกำกับและติดตามมีอำนาจกำกับและติดตามเหมือนเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างเหมือนเวลามี ขบวนเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยทำไมผู้ว่าสามารถเข้าไปกำกับบอกให้คนนู้นไปทำดูแลเรื่องถนนดูแลเรื่องตกแต่งเวทีดูเรื่องความสงบเรียบร้อยได้นั่นเรียกว่าอำนาจแค่กำกับติดตามก็ฝากท่านเลขาธิการกปร.ไปนะครับ ประการที่6ครับ ผู้ว่าการจังหวัด CEO เนี่ยใช้เมื่อปี 45 46 47 ทำไมปี 49 แล้วเขายกเลิก น่าจะไปดูนะครับว่าที่เขายกเลิกหรือไม่ได้ยกเลิกหรือมันลดน้อยถอยลงเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือไม่ มันติดขัด ที่ว่าผู้ว่า CEO ในสมัยแรก ไปพิจารณาแต่เรื่อง การมีอำนาจในการอนุมัติงบประมาณพัฒนาจังหวัดใช่หรือไม่ พอตอนหลังเราไม่ใช้การพัฒนาจังหวัดโดยใช้งบประมาณเป็นตัวตั้งเพราะว่ามีส่วนราชการก็อยากจะไปทำเองไอ้คำว่าผู้ว่า CEO เลยลดน้อยถอยลงอันนี้ก็ขอฝากไว้เป็นประเด็นนะครับว่า เราจะทำยังไงกันนะครับทั้งหลายทั้งปวงก็ขอแชร์ในเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับผมได้ส่งตัวอย่างคำสั่งที่เคยใช้ที่กระทรวงเกษตรไปให้เจ้าหน้าที่ของที่มหาดไทยแล้วลองเอาไปศึกษาดูแล้วกันครับขอบคุณท่านปลัดกับผู้เข้าร่วมประชุมมากครับที่ให้โอกาสมาแชร์ความเห็นครับ เมื่อกี้นี่ที่ท่านรองบุญธรรมอธิบดีบุญธรรมพูดถึงเรื่องกรมการอำเภอนะพอดีผมนึกออกนะครับ อย่างนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดโยงไปถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิดเราใช้กฎหมายไอ้พระราชบัญญัติ กฎหมายควบคุมโรคอันนั้นมันมีกฎหมายแต่อันนี้เราคงไม่ต้องไปแก้กฎหมายคือสรุปก็คืออยากให้กรมการจังหวัดนะมีบทบาท เสริมให้ผู้ว่าสามารถกำกับและดูแลการทำงานได้โดยขอให้ทางกพร.กับทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปดูไอ้กฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตราที่ผมว่าเนี่ยนะครับว่าจะออกเป็นกฎกระทรวงหรือมติคณะรัฐมนตรีได้ไหม ให้ คณะรัฐมนตรีหรือทุกกระทรวงเนี่ยมอบอำนาจ งานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้ไปอยู่ที่กรมการจังหวัด แล้วกรมการจังหวัดก็ไปแยกย่อยตั้งเป็นอนุแต่ละด้านแต่ละด้านแล้วทำงานกัน นะครับโดยขออนุญาตเสนอว่า ให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกระทรวงแรก มอบอำนาจของกรมทุกกรมรวมทั้งรัฐวิสาหกิจด้วยให้ไปจัดการกันเสร็จภายใต้การบูรณาการของท่านผู้ว่าเป็นตัวอย่างให้กระทรวงอื่นๆนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเป็นข้อเสนอนะครับโดยใช้ช่องกฎหมายอันนี้นะครับประการที่2ครับ เพื่อไม่ให้ มันเกิดการกระเพื่อมว่าเดี๋ยวพวกผู้ว่าจะมาหวงอำนาจหรืออะไรเนี่ยขอเสนอเบาๆว่าทางกพร.ลองพิจารณาได้ไหมครับว่า ไอ้ราชการส่วนกลางเขาคงจะฟังของเขาคงไม่ยอมมาเป็นส่วนภูมิภาคของเราหรอกแต่ให้ไปออกเพิ่มเติมได้ไหมว่า ส่วนราชการทุกส่วนที่อยู่ในจังหวัดเนี่ยเวลามีการประเมินเพื่อเลื่อนระดับอะไรเนี่ยให้ฟังความเห็นผู้ว่าไว้ด้วย ให้ผู้ว่าเป็นคนให้ความเห็นประกอบการพิจารณาของอธิบดีหรือราชการในส่วนกลาง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีหนังสือมาถึงผู้ว่าหรือมีแบบฟอร์มให้ผู้ว่าได้กรอบว่า ไอ้ส่วนการส่วนภูมิภาคส่วนกลางที่ให้มาอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงผู้ว่าก็จะได้มีเริ่มมีอำนาจแต่เราไม่สามารถมีอำนาจโดยตรงแบบเข้มข้นได้มันจะได้มีบทบาทว่าเขาจะได้เกรงอกเกรงใจบ้างนะครับประการที่3ประการสุดท้าย ต้องยอมรับว่าขณะนี้การกระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองท้องถิ่นมีมากมายงบก็มีมากการทำงานระหว่างผู้ว่าในอำเภอกับองค์กรปกครองท้องถิ่นบางแห่งก็ราบรื่นบางแห่งก็มีปัญหาอุปสรรคขลุกขลักขลุกขลักกันขอให้ไปดูว่ามันจะมีระเบียบหรือมีรอยต่อยังไงว่าให้มีการทำงานร่วมกันอย่างนิ่มนวลระหว่างองค์กรปกครองท้องถิ่นกับผู้ว่าเช่นผู้ว่าเป็นคนชี้เป้าของงานได้ไหมท้องถิ่นคุณไปจัดงบจัดอะไรไปแต่ขอให้ผู้ว่าเขามีส่วนในการชี้เป้าการทำงานได้ไหมไม่ใช่ว่า พอมาตั้งงบอุดหนุนกับผู้ว่าหรืออุดหนุนมาในอำเภออุดหนุนมาส่วนราชการแล้วก็มาทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนทุกวันนี้นะครับอันนี้เป็น3ประเด็นที่อยากจะเสนอไว้นะครับว่าอยากให้กระทรวงไทยเราทำเป็นตัวอย่างที่กรมต่างๆกระทรวงไทยรวมทั้งรัฐวิสาหกิจกระทรวงไทยที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันทำโชว์เป็นตัวอย่างที่นะครับแล้วก็เสนอไปยังคณะรัฐมนตรีก็ขอสั้นๆเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับท่านปลัดครับ